ข้ามกาล บทที่แปดสิบเจ็ด กดดัน นี่มันเกิดอะไรขึ้น ระพีภักดิ์ถามตัวเอง เมื่อได้ยินเสียงบริพาทของหม่อมเนียน ชายหนุ่มรีบลืมตาขึ้นมา ยังไม่ทันหายสับสน เขาก็เห็นคุณหญิงอังสุมาลี ร้องไห้สะอึกสะอื้นอยู่ข้างกาย ที่น่าตระหนกไปกว่านั้น คือขณะนี้ตัวเองกำลังนอนเปลือยท่อนบนอยู่บนเตียง ชายหนุ่มทบทวนความทรงจำของตัวเองอย่างเร่งด่วน แต่หัวสมองก็ไม่อาจแล่นได้ดังใจคิด เพราะฤทธิ์ยาที่คงค้างอยู่ในตัว กับเสียงร่ำไห้กล่าวหาของหม่อมเนียน ระพีภักดิ์ถูกด่าว่าชั่วช้าสารพัด ที่ลักลอบได้เสียกับธิดาของท่านชายธินกรในตำหนักของท่าน เสียแรงที่ให้ความไว้ใจ ประหนึ่งญาติสนิท หม่อมเนียนร้องไห้อาละวาดหนัก ยิ่งปล่อยไว้นานก็ยิ่งคุมสติไม่อยู่ เอ็ดตะโรทุกคนแบบไม่ไว้หน้าใคร ก่อให้เกิดความโกลาหลภายในบ้าน คนที่ตกเป็นจำเลย ถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ กับสถานการณ์ตรงหน้า ระพีภักดิ์รู้ว่าตอนนี้คงทำอะไรไม่ได้ จึงไม่เปิดปากอธิบายให้เสียเวลา ชายหนุ่มหยิบเสื้อที่กองอยู่บนพื้นมาสวมให้เรียบร้อย เสร็จแล้วจึงสั่งสาวใช้ที่กำลังยืนอึ้ง ให้ไปตามท่านหญิงแสงแขมาด่วน ในขณะที่กำลังรอนี้ หม่อมเนียนไม่เพียงแต่อาละวาดด่าทอสองหนุ่มสาว ยังขว้างปาข้าวของใส่ด้วย ระพีภักดิ์เอาตัวมากันคุณหญิงอังสุมาลีไว้ เลยถูกกรอบรูปปาจนศีรษะแตก เลือดที่ไหลย้อยลงมาอาบแก้ม สร้างความตกใจให้กับทุกคน โดยเฉพาะคนที่ถูกตามตัวมาอย่างท่านหญิงแสงแข นี่มันเกิดเรื่องอะไรกัน ท่านหญิงเพคะ อกหม่อมฉันจะไหม้แล้ว ท่านหญิงต้องให้ความเป็นธรรมหม่อมฉันนะเพคะ หม่อมเนียนทรุดลงกอดชายโจงกระเบนของท่านหญิง ด้วยอาการตัวสั่นเทิ้ม สงบสติอารมณ์ก่อนเถอะแม่เนียน หม่อมเนียนได้ยินรับสั่งของท่านหญิงชัด แต่ก็มิอาจกลั้นสะอื้นได้ คนที่มีศักดิ์สูงกว่า จึงเอ่ยเตือนแบบพอให้ได้ยินกันสองคน ไม่อายบ่าวไพร่ก็อายตัวเองบ้าง ประโยคนี้ได้ผลชะงัด คนที่ถือทิฐิว่าตัวเองเป็นผู้ดีมีชาติตระกูล หยุดร่ำไห้ในที่สุด ทั้งยังยอมให้บ่าวประคองไปนั่งพักด้วย ระหว่างที่รอให้หม่อมเนียนสงบใจ ท่านหญิงก็ส่งออกคำสั่งให้คนที่ไม่ได้มีหน้าที่ ลงไปรอด้านล่าง เสร็จแล้วค่อยหันมาจัดการหลานทั้งสอง อย่าร้องไห้ไปเลยหญิงอัง มีอะไรก็เล่าให้ป้าฟัง ป้าจะให้ความยุติธรรมเอง ท่านหญิงทรงเข้ามาโอบตัวหลานสาวเพื่อปลอบโยน คุณหญิงเห็นท่านป้าเมตตาก็สะอื้นหนัก หากอยู่ในสถานการณ์ปกติ คนที่ต้องปลอบคุณหญิงให้สงบ คงเป็นรพีภักดิ์ แต่ตอนนี้สิ่งที่เขาทำคือถอยหนีออกจากเธออย่างไม่ใยดี ตั้งแต่เกิดเรื่องจนบัดนี้ ชายหนุ่มชำเลืองมองไปทางคุณหญิงเพียงครั้งเดียวเท่านั้น ท่านหญิงทรงรู้สึกได้ในทันทีว่าเรื่องราวซับซ้อนกว่าที่เห็น ท่านเลยมีรับสั่งให้กุ้งนางพาเจ้านายออกไป เราจึงค่อยหันมาตรัสกับรพีภักดิ์ เจ็บมากไหมรพี ผมไม่เป็นไรครับ ถึงไม่เป็นไรก็ควรจะทำแผลให้เรียบร้อย จัดการตัวเองเสร็จแล้วค่อยตามยายลงมานะ ครับท่านยาย รพีภักดิ์ขยับตัวมาอยู่หน้ากระจก เมื่อทุกคนออกไปจนหมดแล้ว แผลเขาอยู่ใกล้กับบริเวณขมับซ้าย ตรงส่วนนี้มีผมปิดอยู่ พอแหวกดูจึงเห็นว่าแผลลึกกว่าที่คิด และอาจจะต้องเย็บ นายแพทย์หนุ่มไม่กังวลเรื่องอาการของตัวเองเลยสักนิด เขาเทน้ำจากเหยือกมาล้างหน้าอย่างลวกๆ เราใช้ผ้าเช็ดหน้ากดแผลเอาไว้เพื่อห้ามเลือด จากนั้นก็ลงไปข้างล่าง เพื่อจะได้จัดการเรื่องราวให้จบลงโดยเร็วที่สุด ในขณะที่ระพีภักดิ์กำลังเดินลงบันไดมา พระจันทร์ก็ขนอุปกรณ์ทำแผลเดินสวนขึ้นไปพอดี หญิงสาวไม่ได้ตั้งใจตามมาด้วย เพราะคิดว่าเป็นเรื่องภายในที่ไม่ควรสู่รู้ แต่ท่านชายทรงรีบตามพี่หญิงไป ท่านไม่ยอมปล่อยมือเธอ พระจันทร์เลยจำเป็นต้องติดสอยห้อยตามมาด้วย การมาของหญิงสาวทำให้ท่าทีสงบของระพีภักดิ์แปรเปลี่ยนเป็นร้อนรนขึ้นมาทันตา พระจันทร์คือคนเพียงคนเดียวบนโลก ที่เขาไม่ต้องการให้รู้เรื่องนี้ก่อนที่ความจริงจะกระจ่าง ให้พระจันทร์ทำแผลให้นะคะ หญิงสาวเป็นคนเอ่ยขึ้นมาก่อน พร้อมรอยยิ้ม พระจันทร์น่าจะรู้เรื่องราวแล้ว แต่กลับไม่ได้ตำหนิเขาแม้แต่คำเดียว แสดงว่ายังเชื่อใจกันอยู่ ระพีภักดิ์จึงยอมรับความช่วยเหลือจากเธอ แผลลึกเหมือนกันนะคะ สงสัยต้องไปเย็บที่โรงพยาบาล หญิงสาวเปรยขณะลงมือทำความสะอาดบาดแผลให้ พระจันทร์สนใจเย็บให้พี่ไหมล่ะ พี่จะเป็นเคสให้ ได้ก็ดีสิคะ แต่อย่ามาโทษกันนะคะ ถ้าเย็บออกมาไม่สวย ไม่หรอก พี่เชื่อมือพระจันทร์ เชื่อใจด้วย ประโยคสุดท้ายมาพร้อมความในว่าขอร้องให้เธออย่าเพิ่งตัดสินจากสิ่งที่เห็น พระจันทร์ตอบรับความคาดหวังด้วยการทำตัวตามปกติและไม่ซักถามอะไร ความเชื่อใจนี้ทำให้รู้สึกยินดี พร้อมกับเจ็บร้าวอยู่ในอก เหตุเพราะมันก่อกำเนิดจากมิตรภาพ ไม่ได้มีความรู้สึกฉันชู้สาวปนมาเลย พระจันทร์ช่วยอะไรพี่สักอย่างได้ไหม ระพีภักดิ์ตัดสินใจพูดเมื่อทำแผลเสร็จ ได้ค่ะ หญิงสาวตอบกลับอย่างจริงจังไม่แพ้คนถาม รับรู้แค่ว่าพี่ไม่ได้ทำผิดต่อคุณหญิงอังสุมาลีก็พอ ถ้าเป็นไปได้ก็หลบไปก่อน พี่ไม่อยากให้พระจันทร์เห็นสิ่งที่ไม่น่าดู ไม่น่าดู หมายความว่าอย่างไรคะ ไม่ทันได้ตอบ ก็มีเสียงกระแอมดังขัดขึ้น ท่านชายธินกฤษทรงยืนเอามือไพล่หลังอยู่ห่างไปไม่เท่าไร ท่านตามมาเพราะเห็นว่าหายไปนานเกินควร อันที่จริงท่านชายไม่เต็มพระทัย ปล่อยให้คู่มั่นมาดูแลรพีพักนัก แต่ที่ต้องยอมเพราะเป็นรับสั่งของท่านหญิงแสงแข เป็นอะไรมากไหมระพี ท่านชายตรัสถามตามมารยาท ฟังแล้วก็รู้ว่าไม่ได้ห่วงใยสักเท่าไหร่ คนเจ็บจึงตอบไปตามมารยาทเช่นกัน แผลเล็กน้อยขอรับกระหม่อม ไม่เป็นไรมากก็ดีแล้ว พี่หญิงกำลังรออยู่ รีบไปเฝ้าเสีย รับสั่งท่านชายเตือนว่าหมดเวลาอ้อยอิง ระพีพักจึงเร่งออกไปเพื่อแก้ต่างให้ตัวเอง ถึงกระนั้นก็ยังไม่วายหาเรื่อง ทำให้ท่านชายทรงหึง ด้วยการเอียงตัวมากระซิบ ขอให้พระจันทร์รีบไปที่อื่น พระจันทร์ไม่เข้าใจเหตุผลของระพีพัก แต่ก็ตัดสินใจทำตาม โดยการก้มลงเก็บอุปกรณ์ทำแผล หมายจะถ่วงเวลาอยู่ตรงนี้ จนกว่าจะจบเรื่อง ทว่าท่านชายกลับไม่ยอมปล่อยเธอไว้ตามลำพัง ไปฟังพี่หญิงสอบสวนด้วยกัน ไม่เหมาะมั้งคะ พระจันทร์เป็นแค่เด็กในบ้านไม่ เธอเป็นคู่หมั้นฉัน ไม่ใช่คนอื่น ท่านชายติงเสียงเข้ม ถึงจะไม่ได้กราบเรียนพี่หญิงแบบเป็นเรื่องเป็นราว แต่ท่านชายก็ทรงตั้งใจเอาไว้แล้ว ว่าจะไม่ปิดบังอีก แต่ถึงนั่งฟังไป พระจันทร์ก็ช่วยอะไรไม่ได้นี่คะ คนเจียมตัวไม่วายเถียง ช่วยได้สิ มีหมออย่างเธออยู่ เพื่อหม่อมเนียนโกรธจนเป็นลมไป จะได้ช่วยแก้ไขทัน แล้วยังหญิงอังอีกคน เด็กคนนี้ไม่ค่อยกล้าเปิดใจกับผู้ใหญ่ ให้เธอช่วยถามความจริง คงง่ายกว่าซักแกตรงๆ พระจันทร์แย้งไปว่า มีอาจารย์หมออย่างระพีพักอยู่ทั้งคน คงไม่จำเป็นต้องมีนักศึกษาแพทย์อย่างเธออยู่เกะกะกระมัง อีกอย่างหญิงสาวก็ไม่ได้สนิทกับคุณหญิง ขนาดที่ว่าอีกฝ่ายจะยอมเปิดใจด้วย ข้อโต้แย้งนี้ทำให้ท่านชายทรงแพ้ในที่สุด แต่กว่าจะเถียงเสร็จ พระจันทร์ก็ถูกลากไปอยู่หน้าห้องนั่งเล่น ซึ่งบัดนี้แปรสภาพเป็นห้องพิพากษาไปเสียแล้ว ท่านหญิงแสงแขส่งให้ท่านชายธินกฤษมานั่งอยู่ข้างกัน เพื่อเป็นพยานในการสอบสวน ท่านเรียกพระจันทร์ให้เข้ามาด้วย เพื่อจะได้ช่วยกระจายข่าวแก่บ่าวไพร่ตามสมควร ต่อให้ห้ามแพร่งพรายเรื่องนี้ออกไปสู่คนนอกได้ แต่ก็ต้องมีการซุบซิบนินทากันอยู่ดี สู้ให้ฟังจากปากคนที่พูดเป็นคิดเป็น น่าเชื่อถืออย่างพระจันทร์ดีกว่า เรื่องจะได้ลดความรุนแรงลง เรื่องราวเป็นอย่างไรกัน ทำไมเราไปนอนอยู่บนเตียงหญิงอังได้ ท่านหญิงตรัสถามระพีพักก่อน ระหว่างที่รอชายหนุ่มทำแผล ท่านได้ทราบเรื่องราวอย่างคร่าวๆจากหม่อมเนียนและคนรับใช้แล้ว ว่าพบระพีพักอยู่ในห้องของคุณหญิงอังสุมาลีในตอนสาย แต่ชายหนุ่มเข้ามาเวลาไหนอย่างไร ไม่มีใครรู้ เมื่อวานเย็นคุณหญิงบอกให้ผมมาหาครับ บอกมีเรื่องจะปรึกษา พอจะกลับถึงได้ทราบว่าหม่อมเนียนสั่งไม่ให้คุณหญิงพบใคร คุณหญิงไม่อยากถูกดุ เลยพาผมไปซ่อนในครัว หม่อมแม่เข้านอนเมื่อไร เราจะให้คนรับใช้พาออกไป ผมนั่งจิบกาแฟอยู่ในครัว จนดึกแล้วก็ผล็อยหลับไป รู้ตัวอีกทีก็มาอยู่ในห้องคุณหญิงแล้วครับ ระพีพักทูลตามตรง ถ้าระพีไม่รู้ แล้วหญิงอังเล่ารู้ไหม คุณหญิงอังสุมาลีหลบสายตาท่านป้าในทันที เธอไม่กล้าสู้หน้าท่าน ด้วยกลัวว่าความจริงจะปรากฏ หญิงสาวหวาดกลัวเหลือเกินว่า แผนการจะไม่เป็นไปตามที่หวัง กุ้งนางเห็นเจ้านายท่าทางปอด จึงช่วยกระตุ้น มาถึงขั้นนี้แล้ว มีอะไรก็พูดมาเถอะค่ะคุณหญิง ไม่ต้องกลัว คำพูดนี้แม้จะฟังดูอ่อนโยน แต่ก็แฝงเอาไว้ด้วยคำขู่ว่า ถ้าแผนล่มขึ้นมา คนที่จะเดือดร้อนที่สุดก็คือคุณหญิงอังสุมาลี ความกลัวกระตุ้นให้คุณหญิงยอมใส่ร้ายระพีพักด้วยการโกหก พี่ พี่ระพีมาหาหญิงที่ห้อง เราทำไม่ดีไม่ร้ายหญิง ไม่จริงครับ ถึงผมจะไม่ได้สติ แต่ก็มั่นใจว่าเราไม่ได้มีอะไรกันแน่นอน ระพีพักแย้งในทันที เขาตื่นมาโดยไม่สวมเสื้อก็จริง แต่ท่อนล่างก็ยังอยู่ครบ คุณหญิงเองก็อยู่ในสภาพเรียบร้อย ไม่เหมือนถูกคนขืนใจเลยสักนิด ถึงไม่มีอะไรกัน แต่เธอก็ทำลูกหญิงเสียหายไปแล้ว บ่าวไพร่ก็รับรู้กันทั้งวัง อย่างไรเสียก็ต้องรับผิดชอบ หม่อมเนียนโต้กลับอย่างโกรธโกรธ แม้ระพีพักจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดี แต่ลูกเขยอันดับหนึ่งในดวงใจ ที่หม่อมเนียนหมายมั่นเอาไว้คือคุณชายขัตติยะ ตลอดเวลาที่ผ่านมา หม่อมเนียนไม่เคยเลิกหวัง ให้ลูกสาวได้แต่งงานกับคนที่เธอต้องการ แต่ความฝันก็พลันพังทลาย ทั้งบิดาและมารดาของคุณชายต่างก็เป็นเจ้า ต่อให้ลูกชายรักหลงสักเพียงไหน ก็คงไม่ยอมรับผู้หญิงที่มีตำหนิมาเป็นสะใภ้ หม่อมเนียนเลยต้องกลั้นใจเรียกร้องความรับผิดชอบ ทั้งที่ชังน้ำหน้าระพีพัก หม่อมเนียนไม่ชอบใจพฤติกรรมของชายหนุ่ม ตั้งแต่ตอนที่ไม่ยอมจัดการเรื่องของธิดาให้ชัดเจนแล้ว เพราะมีข่าวว่าทะเลาะกันในวัง จนคุณหญิงอังสุมาลีเป็นลม หม่อมก็มั่นใจแล้วว่า เขาคงไม่ได้รัก จึงตัดสินใจหักหาน้ำใจธิดา ด้วยการจับคลุมถุงชน ไม่คิดเลยว่าระพีพักจะหักหน้ากันอีกครั้ง ด้วยการทำให้ลูกหญิงต้องเสื่อมเกียรติ หม่อมต้องการให้ผมทำอะไรครับ รับผิดชอบด้วยการแต่งงานกับหญิงอัง ระพีภักนิ่งอึ้งไปเลยกับข้อเรียกร้อง ชายหนุ่มก้มหน้านิ่งราวกับจะยอมรับแต่โดยดี กิริยานั้นทำให้กุ้งนางลอบยิ้มอย่างกระหยิ่มใจว่าแผนการของตนกำลังจะสำเร็จลุล่วง ท่านหญิงแสงแข ทรงปล่อยให้ต่างฝ่ายต่างเงียบอยู่ระยะใหญ่ ก่อนจะออกโอษฐ์ถามซ้ำอีกครั้ง ว่ารพีภักดิ์เต็มใจจะรับผิดชอบหรือไม่ ไม่ครับ ผมจะไม่รับผิดชอบในสิ่งที่ผมไม่ได้ทำ ชายหนุ่มเงยหน้าขึ้นมาปฏิเสธด้วยน้ำเสียงแข็งกร้าว ทั้งหมดนี่เป็นการจัดฉาก ผมถูกวางยาแล้วมีคนพาตัวไปนอนที่ห้องคุณหญิง เขาหันไปจ้องกุ้งนางด้วยดวงตาวาวโรจน์ หลังจากทบทวนเหตุการณ์อย่างละเอียด ก็จำได้ว่ากาแฟที่กุ้งนางเอามาให้ดื่ม มีรสชาติแปลงๆ หลังจากนั้นเขาก็เกิดอาการง่วงนอนอย่างที่ไม่เคยเป็น ในขณะที่สติกำลังเลือนลาง ก็เหมือนกับมีคนมาเรียก บอกว่าจะพาไปนอน ตอนนั้นระพีภักดิ์ปรือตาขึ้นมา สิ่งที่เห็นคือใบหน้าของกุ้งนาง กับเรือนผมของคุณหญิงอังสุมาลี ทั้งคู่เหมือนกำลังเถียงกัน คำพูดที่จำได้แม่นคือ หญิงกลัว อย่าทำเลย กับ ถ้าไม่อยากแต่งงานกับคนอื่นก็ต้องทำ กุ้งนางทำเป็นลอยหน้าลอยตาไม่กลัว แม้จะรู้ว่ารพีภักดิ์จับได้ว่าเป็นฝีมือของตน เธอเชื่อมั่นว่าคนขี้ขลาดอย่างคุณหญิง ไม่มีทางกลับคำได้ ตราบใดที่เจ้าตัวปิดปากเงียบ จะอย่างไรชายหนุ่มก็ต้องรับผิดชอบ เธอจะบอกฉันว่าหญิงอังเป็นคนวางแผนงั้นหรือ หม่อมเนียนถาม ก็ไม่ทราบสิครับ แต่ความจริงที่เกิดขึ้นมันเป็นอย่างนี้ ผมก็ต้องเรียนตามตรง ให้มันน้อยๆหน่อยนะระพี แค่มาทำระยำในบ้าน เกียรติของหญิงอังก็ไม่เหลือแล้ว นี่ยังกล้ามาปากพร่อยใส่ร้ายกันอีก ผมเองก็มีเกียรติของผมที่ต้องปกป้อง ถ้าหม่อมไม่เชื่อว่าเราไม่มีอะไรกัน จะให้ตรวจพิสูจน์เลยก็ได้ครับ ถ้าก่อนนี้ไม่เคยผ่านใครมา รับรองว่าบริสุทธิ์ผุดผ่องแน่นอน คำพูดเผ็ดร้อนของระพีภักดิ์ทำให้หม่อมเนียนโกรธจนต้องลุกขึ้นมาปาพัดใส่ จะทำร้ายผมกี่ครั้งก็เชิญตามสบายครับ ถ้าคิดว่าผมมันเลวขนาดเป็นผู้ร้ายข่มขืน ก็แจ้งความกันไปเลย ผมยอมติดคุกติดตาราง ดีกว่าต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ผมไม่ได้ก่อ การกระทำของระพีภักดิ์ไม่ต่างอะไรกับการตบหน้าสองแม่ลูกฉาดใหญ่ สิ่งที่ชายหนุ่มทำไม่ใช่วิสัยที่สุภาพบุรุษพึงกระทำเลย เพราะอย่างนี้ไงเล่า เขาถึงไม่อยากให้พระจันทร์มาเห็นตัวเองอยู่ในสภาพของผู้ร้าย แก แกกล้ามากนะระพี หม่อมเนียนพุ่งเข้าหาระพีภักดิ์หมายจะตรงเข้าไปทำร้าย แม้ท่านหญิงแสงแคจะห้าม แต่ก็ไม่ทันการ พระจันทร์ก็เลยตรงเข้ามาช่วยดึงตัวหม่อมเนียนเอาไว้ ในที่สุดพระจันทร์ก็ได้ทำตัวให้เป็นประโยชน์ แต่ก็ต้องแลกกับการเจ็บตัว เพราะหม่อมเนียนหันมาทำร้ายเธอแทน ท่านชายเห็นแล้วทนไม่ไหว จึงส่งลุกไปช่วยห้าม หม่อมเนียนในตอนนี้ขาดสติไม่ฟังอะไรทั้งนั้น คุณหญิงอังสุมาลีก็เอาแต่ร้องไห้ จอมเสี้ยมอย่างกุ้งนางคนเดียวที่ได้ประโยชน์ เพราะนั่งดูอยู่อย่างสนุก ท่านหญิงแสงแขซึ่งเป็นใหญ่ที่สุดในนั้น จึงลุกขึ้นมาตบหน้าเรียกสติคนก่อเหตุ ความเจ็บที่แก้มทำให้หม่อมเนียนหยุดอาละวาด แต่ก็ยังมิวายตัดพ้อท่านหญิงแสงแขว่าท่านไม่ยุติธรรม เข้าข้างระพีพักมากกว่าหลานในไส้ ความยุติธรรมฉันมีให้แน่ แต่หล่อนต้องหัดเก็บปากเก็บคำอยู่เฉยๆบ้าง เอาแต่ตีโพยตีพายทำร้ายคนอื่น แล้วฉันจะให้ความเป็นธรรมได้อย่างไร ถูกต่อว่าอย่างนี้ หม่อมเนียนถึงกับสะอื้นไม่ออก จำต้องกลั้นเสียงแล้วอยู่อย่างสำรวม เพื่อเปิดโอกาสให้ท่านหญิงพูด หญิงอังได้ยินแล้วใช่ไหม ว่ารพียืนยันว่าไม่ได้ทำอะไร สรุปแล้วที่ว่าทำไม่ดีไม่ร้ายน่ะ คืออะไรกันแน่ นอนด้วยกันเฉยๆ หรือมีอะไรอย่างอื่นด้วย มี คือ หญิงไม่รู้ค่ะ สรุปว่าอย่างไรกันแน่ฮึ ค่อยๆทบทวนแล้วพูดมา ไม่อย่างนั้นป้าก็ช่วยอะไรไม่ได้นะ ถึงท่านป้าจะแสดงท่าทีว่ามีเมตตา คุณหญิงอังสุมาลีก็ยังอ้ำอึ้ง ตอนนี้สถานการณ์มันเริ่มกดดัน เกินกว่าที่เธอจะรับไหว คุณหญิงยอมทำตามเพราะเชื่อกุ้งนาง และคิดอย่างง่ายๆ ว่าถ้าหม่อมแม่โวยวาย ระพีพักก็ต้องรับผิดชอบ แต่เรื่องกลับไม่เป็นดังฝัน ทุกคนไม่เพียงแต่พากันมาคาดคั้นเธอ ระพีพักยังมองกลับมาอย่างเย็นชา ราวกับเธอเป็นศัตรูคู่อาฆาต หญิงกลัว ได้โปรดหยุดสักที อย่าซักหญิงอีกเลย หญิงสาวกรีดร้องในใจ สีหน้าของคุณหญิงดูแย่ลงเรื่อยๆ ถ้าไม่เป็นลมเป็นแล้งไป ก็คงต้องสารภาพความจริงออกมาเป็นแน่ กุ้งนางจึงเข้ามาช่วยแก้สถานการณ์ อย่าคาดคั้นคุณหญิงเลยค่ะ ก็เห็นชัดอยู่ว่าเธอเสียหาย เรื่องอย่างนี้จะให้พูดออกไปมันก็กระดาก ฉันไม่ได้ถามเธอ ท่านหญิงทรงเอ็ด กุ้งนางหงอไปในทันที หญิงสาวรีบหมอบลงต่ำติดพื้น เรารีบกล่าวคำขออภัย เธอเกรงกลัวท่านหญิง เสียยิ่งกว่าเจ้านายโดยตรงเสียอีก เพราะถึงท่านหญิงจะนิ่ง แต่ท่านก็เป็นคนจริง ท่านหญิงแสงแขทรงเห็นว่าซักไป ก็ไม่ได้อะไรกลับมานอกจากเสียงร้องไห้ เลยหันไปทางระพีพักแทน ยายเชื่อว่าระพีไม่ได้ทำผิด แต่เรื่องมันมาถึงขั้นนี้แล้ว ต่อให้ไม่มีอะไรจริง ชื่อเสียงของหญิงอังก็เสียหายป่นปี้ไปแล้ว ไหนจะสกุลสุรภาสที่ต้องมามัวหมอง เข้าใจใช่ไหม ว่าเหตุการณ์มันย้อนกลับไปไม่ได้แล้ว ชายหนุ่มไม่ยอมรับคำ เพราะถ้ารับก็เท่ากับว่าต้องแต่งงานกับคุณหญิงอังสุมาลี ท่านหญิงทรงรู้ว่าหลานชายรู้สึกเช่นไร จึงทรงกล่อมต่อเสียงนุ่ม เห็นแก่คนแก่ได้ไหม ช่วยคิดเพื่อยายสักครั้ง ยายรู้ว่าเรากำลังโกรธ เรื่องที่อยากแต่งงานกับคนที่รัก ยายก็เข้าใจ แต่ในเมื่อมันเป็นไปไม่ได้ สู้รักคนที่เขารักเราไม่ดีกว่าหรือ สายตาของระพีพักพุ่งตรงไปที่แหวนบนนิ้วนางข้างซ้ายของพระจันทร์ในทันที ความจริงอันน่าเจ็บปวดนี้ทำให้ชายหนุ่มแทบทรุด แววตาของชายหนุ่มดูสิ้นหวังเหลือเกิน นอกจากจะถูกผู้ใหญ่กดดันให้แต่งงานกับคนที่ไม่ได้รักแล้ว ยังโดนตอกย้ำให้รู้ว่าผู้หญิงที่เป็นเสมือนดวงใจกำลังจะกลายเป็นของคนอื่น ท่านหญิงแสงแขทรงมองสีหน้าของระพีพักด้วยความรู้สึกผิด ท่านไม่เคยคิดหยิบยกเรื่องความกตัญญูมาใช้กดดันใคร แต่ก็ต้องฝืนทำ เพราะนี่เป็นทางออกเดียวที่จะทำให้เรื่องยุติลงได้ด้วยดี พระจันทร์มาจากโลกสมัยใหม่ แต่ก็มาอยู่ที่นี่ได้นาน พอที่จะเข้าใจขนบธรรมเนียมในสมัยก่อนได้อย่างลึกซึ้ง หากข่าวเรื่องคุณหญิงอังสุมาลีแพร่งพรายออกไป ชีวิตเธอคงย่อยยับ ยิ่งเป็นสังคมชั้นสูงที่แคบแสนแคบ เต็มไปด้วยความริษยาและอคติ คำประณามว่ามีหญิงแพทย์สยาในตระกูล ยังถือว่าน้อยไปด้วยซ้ำ หญิงสาวบอกไม่ถูกเลยว่า คุณหญิงเธอก่อเรื่องเพราะไม่รู้ หรือเพราะรู้ถึงได้จงใจทำ ความรักที่ต้องการครอบครองช่างน่ากลัวนะ มันเปลี่ยนแปลงสาวน้อยที่อ่อนต่อโลกคนหนึ่ง ให้กลายเป็นมารร้ายได้อย่างไม่น่าเชื่อ ทั้งท่านชายธินกฤตและพระจันทร์ต่างก็คิดเหมือนกันว่า หนนี้ระพีพักไม่มีทางดิ้นหลุด บทสรุปของเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ใช่ใครผิดใครถูกอีกต่อไป แต่เป็นเรื่องเกียรติของวงตระกูลที่ต้องรักษา คนเดียวที่จะกอบกู้มันกลับมาได้ ก็คือระพีพัก หลังจากนิ่งอยู่นาน ชายหนุ่มก็คลานเข่าไปกราบแทบเท้าท่านหญิงแสงแข ในที่สุดเขาก็ยอมรับปากว่าจะทำทุกอย่างเพื่อท่านยาย หากสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ผมจะแต่งงานครับ ถ้าคุณหญิงเต็มใจจะแต่งงานกับผมจริงๆ ประโยคนี้ทำให้รู้สึกสะกิดใจ เพราะไม่มีเหตุผลอันใดที่คุณหญิงจะไม่เต็มใจ พระพีพักไม่ได้อธิบายว่าเหตุใดจึงเอ่ยเช่นนั้น เขาทำเพียงจ้องเขม็งไปทางคุณหญิงอังสุมาลี ดังจะเตือนว่ากำลังทิ้งไพ่ตาย ในเมื่อเธอทำอย่างนี้กับเขา เขาเองก็ไม่จำเป็นต้องไว้หน้า จบ บทที่ แปดสิบเจ็ด